สวัสดีชาวราศีธนูทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีธนู เป็นยังไงกันบ้างคะ <laughs> วันนี้วันที่ 6 มกราคมนะคะ มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีธนู อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนู Energy ของคุณ Knight of Cups เกิดขึ้น เดินตามความรู้สึกที่คุณต้องการ สิ่งใดที่ทำให้คุณมีความสุข สิ่งใดที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ ชาวราศีธนู อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Knight of Cups เกิดขึ้นแล้ว Ace of Pentacles เกิดขึ้นด้วย เมื่อคุณโฟกัสตามหัวใจความรู้สึกของคุณที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณได้มาคือโอกาสใหม่ๆนะคะ เรื่องของการเงิน การงาน แล้วก็สิ่งที่คุณรอคอย เหมือนคุณกำลังมีช่วงเวลาแห่งความสุขที่คุณโฟกัสชีวิตของคุณแบบที่เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้น Knight of Cups คือการได้ใส่ใจตัวเอง เดินตามความฝันที่ทำให้คุณมีความสุขจริงๆ แล้วคุณจะได้สิ่งนั้นทั้งโอกาสใหม่ งานใหม่ เงินใหม่ ตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ การเติบโตสิ่งใหม่ๆ การเดินทางสิ่งใหม่ๆ อะไรที่มันแบบเป็นความฝันที่เป็นความจริงอะกำลังจะเกิดขึ้น ความจริงที่จับได้จริงๆ ความจริงที่ไม่ใช่ความเพ้อฝัน เพราะว่าคุณเดินตามความรู้สึกของคุณที่คุณต้องการ อยากที่จะให้เป็น คุณกำลังได้ทำตามความฝันอย่างที่ต้องการนะกำลังมีเงินเข้ามาในกระเป๋าหลายช่องทางมากขึ้น มีโอกาสที่จะได้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง โอกาสที่จะได้ไขว่คว้าเรื่องของการลงทุนการเติบโตเรื่องของการเงินก็มีเช่นกันนะคะ หรือว่าเสาะแสวงหาสิ่งใดคุณจะได้สิ่งนั้นแหละ The Moon Intuition ของคุณนี่สำคัญมากๆนะคะ ต้องโฟกัสตัวเอง Queen of Cups โฟกัสที่ความฝันความสุขของคุณ สิ่งอื่นที่ไปได้ยินมา ไปเห็นไปได้ยินอะไรที่ไม่ดี วางไว้ ดึงสติดึงความรู้สึกเรากลับมา ให้เรารู้สึกว่าเราเป็นสิ่งที่เราเป็น เราทำในสิ่งที่เรารู้สึกเรามีความสุข ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจของการเริ่มต้นใหม่บางอย่าง ที่ถึงแม้ว่ามันจะต้องฝืนใจนะคะ เพราะว่าความสุขคือเราจะต้องไม่ฝืนในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันฝืนใจเราอะเราต้องทำด้วยความสุขความสนุกสนานของเรา แม้ว่าบางอย่างที่ฝืนคือฝืนในการตัด อาจจะเป็นการตัดแบบไม่เอาละไม่ทำงานตรงนี้ละ เราจะมีงานใหม่ดีกว่า เราจะมีเงินใหม่ดีกว่านะคะ แต่เราก็ต้องตัด เพราะเราเวลาที่เราบนอะไรเดิมๆ เราอาจจะมีความผูกพันกับสิ่งสิ่งนั้นจนทำให้เราตัดยาก ย้ายยากอะไรแบบนี้นะคะ เชื่อในความสุขที่คุณเป็น คุณอาจจะรู้สึกอะไรบางอย่าง อาจจะมีใครเข้ามา The Sun ว้าว สิ่งที่สวยงามมากๆเลย เหมือนคุณกำลังที่จะได้เงิน ได้ offer ได้ของขวัญ ได้เซอร์ไพรส์ ได้รับการ support ได้รับข่าวดี ได้โบนัส ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เรื่องของการเงิน ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เรื่องของการงาน 9 เหรียญเกิดขึ้น The Sun เกิดขึ้นด้วย เชื่อใน intuition ของคุณที่คุณอยากที่จะเป็นไป อยากที่ทำให้มันเกิดขึ้นจริงให้ได้ ยิ่งคุณตั้งมั่นในตัวเองเท่าไหร่ว่าคุณอยากเดินไปสู่ความสำเร็จเรื่องของการเงิน คุณจะมั่งคั่งร่ำรวย แล้วความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดจากที่คุณสร้างสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณทำในแสง สิ่งที่คุณทำในการเดินทางชีวิตที่เป็นแสงสว่าง The Sun คือชีวิตใหม่ คือแสงสว่าง คือความดีงาม คือสิ่งที่ใช่ และสิ่งที่ถูกต้อง ความรุ่งเรือง passion ความรุ่งโรจน์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เงินเงินเงินเข้ามา และสิ่งที่สำคัญ อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าบลูมหรือเซอร์ไพรส์มากๆกับโอกาส สิ่งนั้นอาจจะหล่นมาหาคุณ หล่นมาหาคุณให้คุณได้คว้า หล่นมาหาคุณให้คุณได้มีโอกาสหยิบจับมัน ว้าว มันเป็นสิ่งที่ว้าวมากๆ อยู่ๆคุณอาจจะเซอร์ไพรส์เรื่องของขวัญ ใครมาให้ของขวัญคุณ ใครมาเซอร์ไพรส์บางอย่างคุณ คุณกำลังได้โอบกอด เรื่องของการเงิน คุณกำลังได้โอบกอดอิสรภาพ แห่งความร่ำรวยกับตัวเอง ร่ำรวยความสุข ร่ำรวยสุขภาพดี ร่ำรวยในการตัดสินใจที่แบบเป็นตัวของตัวเอง มีอะไรใหม่ๆในห้องมากขึ้น ทำนู่นทำนี่ได้มากขึ้นแบบนี้นะคะ รู้สึกว่ามีความสุขมากๆเลย จงโฟกัสความสุขของคุณ อะไรที่เป็นลบๆ อะไรที่เป็นอุปสรรควางไว้ สวยงามมากๆ และหลายท่านก็กำลังที่ได้ commitment แต่งงานสละโสด หรือหลายๆท่านที่เป็นโสดก็จะได้เจอคนที่เป็นเนื้อคู่คู่แท้จริงๆ ที่จะเข้ามาเป็นเดทแรกนะคะ และบางท่านได้มีใครบางคนเข้ามาสารภาพความรู้สึกสารภาพรักกับคุณ สารภาพความในใจ เริ่มต้นความในใจ Four of Pentacles เกิดขึ้น The Hangman ใจเย็นนะคะ อะไรบางอย่างกำลังพิสูจน์ให้คุณได้ทดสอบประสบการณ์ ทดสอบคุณไม่ว่าจะเป็นการเงินนะคะ ได้เงินมาอาจจะมีรายจ่ายออกไป เพราะฉะนั้นจัดการรายรับรายจ่ายตัวเองให้ดี เขียนไว้ เขียนได้เขียนนะคะ ในยุคสมัยนี้คือจะต้องแบบไม่ประมาทเรื่องของการใช้เงิน จะใช้อะไรจะทำอะไร คิดวิเคราะห์ ปีนี้ยากขึ้นนะคะ ในบางเรื่อง บางเรื่องก็รู้สึกดีและโฟล์มาก เพราะฉะนั้น The Hangman เงินไม่เข้าใครออกใคร จะทำธุรกิจทำการงานใดๆ ก็มีเรื่องของการคุยเจรจาสัญญาให้ดีๆนะคะ จะทำอะไรต้องศึกษาในสิ่งสิ่งนั้นให้ถ่องแท้ก่อนที่จะลงทุนลงมือในการที่จะทำ และถ้ารู้สึกว่ามั่นใจแล้ว มันคือประสบการณ์ก็ลองทำได้เลย ไม่ลองก็ไม่รู้ว่าคุณจะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าไม่ลองก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดผลลัพธ์ขึ้นไหม มันจะเป็นจริงไหม มันจะเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณไหม Queen of Pentacles เพราะว่าความมั่งคั่งรอคุณอยู่ มั่นคงไม่เพียงพอกับสมัยนี้ ต้องมั่งคั่ง เพราะมั่นคงมันก็ มันเกิดความ เสี่ยงได้เยอะมากๆ แต่มั่งคั่งอะคือมันมั่งคั่งแล้วไงคะ มั่งคั่งและมั่งคั่งขึ้นไปอีก ต่อยอดขึ้นไปอีกในสิ่งนั้น เพราะว่านี่คือ Queen of Pentacles การต่อยอดในเรื่องของการเงิน การต่อคิดทบทวนการวางแผนในเรื่องของการเงิน การสะสมคุณค่าในเรื่องของการเงินมากๆเลย การเติบโตเรื่องของวิธีคิด การวางแผนเรื่องของการเงิน การลงทุนเรื่องของการเงิน อสังหาทรัพย์สิน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่เกิดขึ้นกับคุณแล้วเรื่องของการเงิน สวยงามมากๆ และอยู่ที่คุณมั่นใจตัวเองด้วยนะคะ อะไรที่แบบต้องรอจังหวะชีวิต อะไรที่คุณรู้สึกว่ายังไม่ถึงเวลา ก็คือไม่ก็คือไม่ ฝึกที่จะตัดสินใจแบบเด็ดเดี่ยว ถ้ารู้สึกว่าลังเลกับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ ก็นิ่งก่อน เงียบก่อน ค่อยๆตัดสินใจก่อน เพราะว่าชีวิตคุณ คุณต้องตัดสินใจ คุณต้องเลือก ถ้าเลือกปุ๊บ ตัดสินใจปุ๊บ เส้นทางชีวิตเปลี่ยนทันที เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าอยากที่จะทำอะไรที่ มั่นใจมากขึ้น เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ แล้วก็ความรู้ความสามารถในตัวตนของคุณด้วยที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์แห่งเม็ดเงินของคุณ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก สวยงามมากๆเลยนะคะ Queen of Wands นี่ไง อย่างที่บอกว่า The Magician ว้าว อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่เลยค่ะ The World ความรู้ ความสามารถของคุณ ความเก่งของคุณ ความฉลาดของคุณ แล้วก็ passion ของคุณ ความเป็นผู้นำของคุณ ความมั่นใจของคุณ อิสรภาพของคุณ ความเชื่อมั่นของคุณ ทุกอย่างเลยจริงๆ ราชินีไม้เท้าคือความเป็นผู้นำ ผู้นำในทางความคิด ผู้นำใน passion ผู้นำในการคิด การวางแผนดีไซน์ การออกแบบ passion ข้างในแสงสว่างในตัวเอง เพราะคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ เพราะราชินีไม้เท้า คนที่มีความเป็นผู้นำอ่ะ เขาจะมีการ เขานำความคิด นำทางไหน คุณอาจจะนำทางความคิด คุณอาจจะนำทางธุรกิจก็ได้นะคะ นำทางไหนคุณเชี่ยวชาญในด้านไหน ทางนั้นจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ The World จะพาคุณไปสู่ก้าวแห่งอิสรภาพในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น เป็นผู้นำ เป็นผู้นำแล้ว มันสื่อในเรื่องของการคาดการณ์ การวางแผน การวิเคราะห์ การมองมุมมองที่มีการพัฒนา เพราะฉะนั้นคือจะเป็นคนที่ มองการไกล การคาดการณ์อะไรไว้ก็เป็นไปแบบนั้นด้วยความฉลาดของเธอหรือเขาหรือของเธอหรือเขาก็คือคุณนั่นแหละ เพราะฉะนั้นคุณมีความเป็นผู้นำ คุณมีความฉลาด เฉลียว ฝึกฝน เรียนรู้ ไขว่คว้า อยากที่จะรู้เรื่องของการเงิน อยากเรียนรู้เรื่องของความคิดจิตวิทยา อยากเรียนรู้เรื่องของ passion ความเป็นผู้นำ หรือว่าอยากเรียนรู้ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก หรือศิลปะศิลปินอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้คุณได้มีพรสวรรค์พรแสวงหรือพัฒนาสิ่งนั้นนะคะ ต่อยอดไปสู่อิสรภาพชีวิตของคุณ การเงินการงานทุกอย่างเลยที่กำลังจะเกิดขึ้น การเดินทางไกล การลงทุน การต่างประเทศ การโยกย้ายไปสู่ เรื่องของ ที่อยู่ใหม่งานใหม่ สิ่งใหม่ๆ การต่างประเทศที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณสวยงามมากๆเลย คุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตคุณไม่เคยเปลี่ยนอะไรขนาดนี้ แต่ว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่มากๆ ขณะนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Page of Cups เปิดโอกาสให้กับตัวคุณเอง Two of Wands ได้ก้าวไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่มากๆ โยกย้ายที่อยู่ถิ่นฐานการลงทุนการต่างประเทศ King of Pentacles Strength เพราะว่าคุณกล้าหาญคุณเข้มแข็ง และคู่ชีวิตของคุณก็มาพร้อมกับการโยกย้ายที่อยู่ถิ่นฐานอาศัยที่อยู่ต่างประเทศเช่นกัน เหมือนกับว่าคุณได้พบเจอคู่ที่เป็นเท่าเทียมในศีลที่เสมอกัน และเป็นคู่ที่มี soul connection บางสิ่งบางอย่าง เป็นคู่ชีวิตหุ้นส่วนชีวิตที่ทำงานทำธุรกิจร่วมกันไปนะคะ มาจากที่ไกลแดนไกลหรือมาจากธุรกิจการงานหรือว่ามาจากสิ่งที่คุณกำลังเดินทางโยกย้ายด้วยเช่นกันนะคะ Two of Wands Strength จงมั่นใจไว้นะคะในตัวเอง ขอคำตอบค่ะ สิ่งที่จะเกิดขอคำตอบ Not the right time helpful people ใจเย็นๆ อนาคตอันใกล้นี้นะคะ การทำบุญทำทาน การทำทานกับผู้คนบริวารจะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จในองค์กรหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็ อะไรบางอย่างที่ไม่ใช่จังหวะที่ใช่เชื่อว่าคุณเข้าใจ อาจจะเป็นความรัก อาจจะเป็นการโยกย้ายบางอย่าง หรือว่าอาจจะเป็นการพัฒนาบางอย่างเพื่อที่จะทำให้คุณได้เวิร์กช็อปทำให้คุณได้เปลี่ยนแปลงตัดสินใจก็ได้ อนาคตอันใกล้ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้โยกย้ายการเดินทาง หรือทำในสิ่งที่คุณมุ่งหวังแล้วก็รอคอยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ